สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวแกะกล่องนะครับ ข้างในจะเป็น iPad ตัว 32 จิกนะครับ ที่สั่งมาจากเว็บ LAZADA หรือว่าแอป LAZADA นะครับ ก็คือผมอ่านในคอมเมนต์ก็จะมีแบบว่ากล่องบุบนะครับ ห่อมาไม่ดีนะครับ ทำให้แบบว่า iPad เนี่ยมันได้รับความเสียหายนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาแกะกล่องให้ดูนะครับว่า มันจะบุบเหมือนในคอมเมนต์หรือว่ารีวิวไหมนะครับ รีวิวนะครับ 90% ก็จะแบบว่าบุบทุกเครื่องเลยนะครับ กล่องนี่คือแบบว่าจะตรงมุมอะครับ มันจะบุบๆเลยอะแต่ไม่รู้ว่าจะถึงเครื่องนี่นะครับ แกะออกมาแล้ว มีบับเบิ้ลนะครับ ห่อแค่ข้างบน ไม่ได้ห่อเลยครับ ก็คือเอาวาง 1 ชิ้นแล้วก็วางข้างบนนะครับเรามาดูตรงมุมนะครับ ไม่มีนะครับ ถือว่าโชคดีนะครับ ที่ตามมุมเจอแล้วครับ นี่แต่คิดว่าน่าจะแบบเกิดจากการแพ็คแบบว่าเอาเชือกรัด หรือว่าเอาอะไรรัดสักอย่างหนึ่งนะครับ ของการขนส่งของทาง Apple นะครับ นี่ได้มาแล้วนะครับ ถือว่าผมโชคดีนะครับ ที่มุมไม่มีรอยเลยนะครับบับเบิ้ลก็เนี่ยครับ บางๆ 2 แผ่น กดมาจากโปร 11 11 นะครับ ในราคาแค่ 8,000 เองนะครับ ถือว่าคุ้มมากๆเลยครับ ในกล่องก็ไม่มีอะไรครับ ใบเสร็จเขาจะส่งมาให้ทางอีเมลนะครับใช้เวลาประมาณ 6 วันนะครับ ผมอยู่ต่างจังหวัดเนาะ ตอนนี้ก็วันที่ประมาณ 17 นะครับ นี่เครื่องเป็นเครื่องไทยนะครับ ล็อตที่ผลิตก็ 15 เดือน 8 ปี 2563 ครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับ iPad เครื่องนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ